สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของทางด้าน นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเธอนั้นเป็นแกนนำของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ซึ่งปัจจุบันนั้นเธอก็ ถูกดำเนินคดีในข้อหาต่างๆเนี่ยอยู่มากมายโดยเฉพาะข้อหาที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับความผิดตามมาตรา 112 เนี่ยนะครับต้องบอกว่าโดนอยู่ หลายคดีด้วยกัน ล่าสุดนั้น รุ้งปนัสยานั้นได้มีการโพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์นะครับ บอกว่าหมายใหม่จากเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะครั้งนี้นายนพดลพรหมภาสิทธิ์เลขากลุ่มศชอ.แจ้งดำเนินคดี112กับรุ้งไม่รู้ว่าแจ้งจากโพสต์ไหนคงต้องรอไปทราบที่ปอท.นะครับซึ่ง ปรากฏว่าเธอนั้นก็แนบหมายเรียกผู้ต้องหามาด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา นะครับซึ่งหมายเรียกนั้นเนี่ยออกวันที่ 20 เดือนตุลาคม 2564 นะฮะแล้วเธอนั้นต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยนะฮะในวันที่ 3 นะฮะพฤศจิกายน นี่นะฮะ ก็เรียกว่าเธอนั้นก็จะต้องไป รับทราบข้อกล่าวหาอีกครั้งหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับมาตรา 112 แต่ตัวเธอนั้นเนี่ยไม่ทราบนะว่าเธอนั้นเนี่ยไป กระทำผิดใน รูปแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้านศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือว่าศชอ.นั้นก็ได้นำเอาโพสต์ของเธอนั้นมาโพสต์เอาไว้ในเพจด้วยนะครับแล้วก็บอกว่าอดีตเลขาเขาแซบค่ะ อดีตเลขาก็คือว่าคุณนพดลพรหมภาสิทธิ์นั้นเนี่ยนะครับเดิมนั้นเป็นเลขากลุ่มศชอ.หรือว่าศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมออนไลน์แต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยคุณนพดลนั้นได้มีการลาออกจากตำแหน่งเลขาของศชอ.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนการดำเนินกิจกรรมของศชอ.นั้นยังคงเดินหน้าต่อไปคุณนพดลนั้นก็ยังคงเป็นแนวร่วมกับทางด้านศชอ.เช่นเดิมนะครับมีการแจ้งความเพื่อดำเนินคดีเอาผิดกับบุคคลที่ ล่วงละเมิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอย่างต่อเนื่องตอนนี้หลายคนนะครับถูกดำเนินคดีโดยศชอ.ก็ครุฑไปเกาะหน้าบ้านเนี่ยเป็นจำนวนมากทั้งในกรณีที่ผู้เคลื่อนไหวในการชุมนุมที่ผิดมาตรา 112 รวมถึงบรรดาอีกกลุ่มหนึ่งนั้นก็คือกลุ่มที่ไปบูลลี่คนอื่นๆนะครับในสังคมเนี่ยนะครับก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยไปหลายคนเช่นเดียวกันตามกันต่อนะครับสำหรับกรณีของรุ้งปนัสยาครับ